โธโยมังคารตินัง มังคารังอิติวิสุโต เดสโกมังคารทานัง มังคารันตัง นะมา หัง พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด อันชาวโลกทั้งหลายเลื่องลือกันว่าเป็นมงคล บรรดา อัตอันเป็นมงคลทั้งหลาย เป็นผู้แสดง สิ่งที่เป็นมงคล ข้าพเจ้าขอ นมัสการ พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นมงคล อันสูงสุดพระองค์นั้น ขอ ความสุขสวัสดีเจริญในธรรมจงมีแก่สาธุชนทุกคนทุกท่านนะ อันนี้ก็ เป็น เช้าวันที่อากาศ ไม่ร้อน เกินไป ไม่หนาวจนเกินไป เวลาอย่างนี้ควรจะทำอะไรดี ไม่ใช่นอนนะ เวลาอย่างนี้ควรจะนอนห่มผ้า ถ้าตอบอย่างนี้ก็ <laughs> พลาดประโยชน์ไป คนที่จะตอบว่าเจริญกุศลเจริญกุศลทำคุณงามความดีได้ก็ ต้องเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยของความเป็นผู้เป็นบัณฑิตพอสมควรนะ ถ้าคนที่ตอบอย่างนี้ก็แสดงว่า เป็นผู้ไม่ประมาทแล้วนะ เพราะบางครั้งบางคราวเราไม่ได้มีบรรยากาศที่ สะดวกสบายเสมอไปใช่ไหม บางทีก็ร้อนเกินไป ต้องวิ่งหาพัดลมมั่งวิ่งหาแอร์มั่งอะไรมั่งสารพัด บางทีก็หนาวเกินไป สั่นนะมึนหัวมั่ง บางทีก็ โรคภัยไข้เจ็บก็กุ้มลุมอีก บางทีก็ภาระหน้าที่ กุ้มลุมอีก บางทีโอกาสมีแล้วแต่ฉันทะมันไม่เกิดอีก เพราะฉะนั้นคนที่จะบอกว่าเวลาอย่างนี้ควรเจริญกุศลควรปฏิบัติธรรม ก็ต้องเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยของบัณฑิต นะไม่ปล่อยชีวิตให้ ล่วงเลยผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ เห็นโทษของการปล่อยชีวิตล่วงเลยโดยไม่ถือเอาประโยชน์สาระ ที่เรียกว่าการเจริญกุศล เห็นโทษอยู่เสมอนะ ถ้าเกิดว่า ประโยชน์ทั้งหลาย เหมือนกับฝนที่หลั่งลงมา คนทั้งหลายก็ เปรียบเหมือนกับคนที่หิวโหย ไม่ได้กินน้ำ <laughs> หิวโหยมาโยมจะทำยังไง ฝนมันหลั่งลงมาแล้วตัวเองหิวโหยนั่งมองดูฝนเฉยๆไหม ตัวเองไม่ขาดน้ำไม่ได้กินน้ำหิวโหยทรมานอยู่ โอ้ยอาตมาว่ามันจะวิ่ง ฮะ อาตมาว่ามันจะวิ่งแบบ นั่นเลยนะ ต้องวิ่งเข้าไปหาน้ำ เคยดูในหนังคนตกลำบาก ท่ามกลางทะเลทรายไหม มองไปเห็นพยับแดดยุบยับยุบยับนึกว่าน้ำใช่ไหม วิ่งเข้าไปหาเนี่ยเห็นไหมตาลายนะครับ คนที่หิวโหย มานานถ้าเกิดว่า เห็นสิ่งที่จะมาดับความกระหายของตนได้ก็ ต้องรีบไขว่คว้าเอา ฉันใดก็ดีเนี่ย เราท่านทั้งหลายก็เหมือนกันควรจะพิจารณาว่าตัวเองเป็นคนหิวโหย อย่าคิดว่าตัวเองอิ่มบริบูรณ์นะคนโดยมากไม่แสวงหาเพราะคิดว่าตัวเองอิ่มบริบูรณ์และแสวงหาผิดทางด้วย พระองค์ก็เห็นสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้ขาดแคลนนะ สังสารวัฏแปลว่าเป็นที่อยู่ของคนที่ขาดแคลนแห้งแล้ง เต็มไปด้วยภัยนะ สิ่งที่จะมาคอยระงับภัย ความหิวก็คือภัยอย่างหนึ่งนั่นแหละ แสดงพอเป็นตัวอย่างก็หมายถึงภัยต่างๆด้วย ถ้าเรารู้ว่าเราเนี่ยเต็มไปด้วยความทุกข์ยากภัยอันตรายต่างๆอะไรที่เป็นเครื่องป้องกันภัยเราต้องทำยังไงโยม มันต้องรีบไขว่คว้าแล้วนะ ต้องรีบวิ่งเข้าหาแล้วใช่ไหม ต้องรีบเข้าหาแล้ว บุคคลผู้ป่วยไข้เจ็บไข้ อยู่ ทรมานอยู่หมอก็มียาก็มีแต่เขาไม่แสวงหาหมอหายา จะไปโทษหมอโทษยาได้ไหม ไม่ได้ นะฉันใดก็ดีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์อุบัติขึ้น ทรงประกาศธรรมเป็นเครื่องระงับทุกข์ให้สัตว์ทั้งหลายเปรียบเหมือนกับหมอ มียาดี สัตว์ทั้งหลายก็เหมือนกับ คนป่วย ใช่ไหม เนี่ยพอเต็มไปด้วยโรคคือ อะไร โลภะโทสะโมหะเปรียบเหมือนกับลูกศรคอยทิ่มแทงอยู่เสมอนะ จะไปโทษใครได้ล่ะใช่ไหมก็ต้องโทษคนป่วยเองไม่หาหมอ บ่อน้ำก็มีอยู่ให้ดื่มให้กินมีอยู่ตัวเองก็หิวกระหายอยู่แต่ไม่ไปหาบ่อน้ำนั้นน่ะ โทษใครโยม โทษบ่อใช่ไหมโอ้ยโทษบ่อ ทำไมบ่อมันไม่วิ่งมาหาเนาะ น้ำมันไม่มาไหลมาให้กินเนาะโทษได้ไหมโยม โทษบ่อก็โทษไม่ได้ ตัวเองตากแดดต้นไม้ก็มีให้ร่มให้เงาอยู่ไม่เข้าไปหลบไปซ่อนไปโทษต้นไม้ได้ไหม โอ้ยต้นไม้ทำไมมันไม่มาแผ่กิ่งก้านสาขามาให้เราบ้างอะไรต่างๆโทษได้ไหม ไม่ได้ เนี่ยเหมือนกันนั่น สัตว์ทั้งหลายก็เหมือนกัน ถ้าเราประมาทเราก็จะเหมือนกับคนป่วยไม่แสวงหาหมอ คนหิวไม่วิ่งหาบ่อน้ำคนกระหายไม่แสวงหาบ่อน้ำคนที่ร่างกายเปื้อนโคลน เปื้อนของสกปรกไม่วิ่งหาน้ำมาชำระล้าง นี่เป็นอย่างนั้น บางทีท่านก็อุปมาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนหมอลอกตา หมอลอกตา สัตว์ทั้งหลายเหมือนกับคนมีตาฝ้าฟาง จะบอกว่าบอดมันก็เกินไปนะ ถ้าบอดแล้วก็คงจะลอกไม่ไหวแล้ว คนบอดนี่ลอกได้ไหมโยมลอกตาได้ไหม หมดสิทธิ์นะ ก็ไม่อยากจะพูดว่า เป็นถึงคนบอดเพราะว่าคนบอดก็มีนะ คนที่พระพุทธเจ้าไม่ได้เลียวแล แต่ว่าเราท่านทั้งหลายที่เข้ามาหาศาสนาก็คงจะถ้ามีตาก็คงจะแค่ฝ้าฟางเนาะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนหมอลอกตา พระธรรมของพระองค์เหมือนเครื่องมือเหมือนวิธีการในการลอก เยื่อที่มันมาหุ้มตาอยู่ทำให้มันตาฝ้าฟางเอาต้อออก นะไม่ใหญ่นั่นนะพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนพระสงฆ์เหมือนบุคคลผู้ถูกลอกตาแล้ว ตาแจ่มใส มองเห็นได้ชัดเจนใช่ไหม เหมือนกับคนที่ตาดีลอกเรียบร้อยแล้วมองเห็นรูปได้ชัดเจนพระอริยสงฆ์ท่านก็ทำลาย อาสวะกิเลสในใจของท่านเป็นผู้มีตาดี มีจักษุที่มองเห็นพระสัทธรรมของพระองค์แล้วอย่างนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์แสดงธรรมอันเป็นเครื่องอยู่สำราญของสัตว์โลกเพื่อให้เกิดความสามัคคีกัน เพราะว่าการที่เราท่านทั้งหลายจะประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ร่วมกันได้ ต้องมีธรรมเป็นเครื่องให้เกิดความรักสมัครสมานสามัคคีต่อกันด้วย และก็เป็นธรรมที่เป็นเหตุป้องกันภัยของเราทั้งหลายด้วย อะไรที่เป็นธรรมเป็นเครื่องป้องกันภัยถ้าไม่มีธรรมพวกนี้แหละ พวกเราจะไม่เป็นที่รักและจะเป็นภัยให้แก่กันและกัน จะระแวงกัน อยู่ด้วยกันหวาดระแวง มองหน้าอาจจะทำท่าทางยิ้มยิ้มแต่ว่าในใจเป็นไง ระแวง ไม่ได้ความไว้วางใจกันไม่ได้ความโล่งใจ อยู่ก็แบบระแวงระแวงอยู่ผาสุกไหม ผาสุกไหมโยม โอ้โหไปนอนลานโพดีกว่านะ แบบพ่อใหญ่อ้วนไปนอนลานโพผาสุก ไม่ต้องระแวงใครระแวงต้นโพไหม ระแวงพระพุทธรูปไหม ไม่มี มีแต่กุศลน่ะ บูชาต้นโพป้าอยู่อย่างนั้นนะ อยู่คนเดียวไง ถ้าเกิดไม่มีธรรมเหล่านี้อยู่หลายคนมีแต่ความทุกข์ เพราะเต็มไปด้วยความหวาดระแวงความหวาดกลัวไม่ได้ความสบายใจ จริงอยู่พระองค์ทรงตรัสสุขธรรมธรรมประจำโลกสองประการอันเป็นเครื่องรักษาเราท่านทั้งหลายไม่ให้เสื่อม ไม่ให้เสื่อมจากคุณความเป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูบาอาจารย์จาก ลูกศิษย์ลูกหาจากบุตรภรรยาจากความเป็นญาติจากความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมืองบ้าง ขาดไม่ได้นะ ขาดเมื่อไหร่ก็หมด ประเทศนั้นก็ พังเลยนะ ไม่ผาสุกหมดครอบครัวไหนไม่มีก็พัง ตระกูลไหนไม่มีตระกูลนั้นก็แตก เสื่อม นะ จังหวัดไหนอำเภอไหนไม่มีก็ พัง นะพังอยู่ไม่ผาสุก จริงอยู่พระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ตรัสไว้แล้ว พระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ทรงตรัสไว้เอง ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้อันนี้เป็นคำของท่านพระ อานันทเถระนะ พระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายสุขธรรมแปลว่าธรรมฝ่ายขาว ที่มันไม่ดำมันไม่เปื้อน ไปด้วยของสกปรกมลทินทั้งหลายถ้ามีแล้วจะทำใจของเราให้สะอาดสะอ้าน พร้อมที่จะย้อมเอาสิ่งที่สวยงามเข้าไปเหมือนผ้าขาว ผ้าที่มันสกปรกมันย้อมได้ไหม ย้อมไม่ได้มันต้องเป็นผ้าสะอาดคำว่าสุขธรรมเนี่ยหมายถึงความสะอาด มันไม่มีมลทินความสกปรกแปดเปื้อนคนจะย้อมผ้าก็ต้องทำผ้าให้สะอาดก็คือเอาไป ซักซะก่อนนะ ถ้าไม่ซักไม่ทำความสะอาดให้มันดีแล้วไปย้อมเป็นไง สีมันไม่สวยมันกระดำกระด่าง แทนที่มันจะสวยงามมันก็ยิ่ง ลายพ้อยมากยิ่งขึ้นอีกเห็นไหม เป็นอย่างนั้น สุขธรรมก็เหมือนกันเป็นธรรมที่เป็นเครื่องซักฟอกทำให้ใจขาวสะอาด พระองค์ตรัสว่าสุขธรรมมีสองประการย่อมรักษาโลก สองประการเป็นไฉน สองประการคือหิริและก็โอตตัปปะนะ หิริคือความละอายโอตตัปปะคือความเกรงกลัว นะความละอายด้วยความเกรงกลัวด้วยนี่แหละ ชื่อว่าเป็นธรรมคุ้มครองโลก ภิกษุทั้งหลายถ้าว่าสุขธรรมสองประการนี้ จะไม่พึงรักษาโลกไว้ไซในโลกนี้ก็จะไม่พึงปรากฏว่ามีมารดามี น้ามีป้ามีภรรยามีอาจารย์หรือภรรยาของครู โลกจะถึงความปะปนกันเหมือนอย่างแพะแกะไก่สุกรสุนัขหมาจิ้งจอกคนนั้น อย่าว่าแต่อย่างอื่นเลยแม้แต่การจับคู่กันก็จะไม่มีความละอายไม่รู้จัก พ่อแม่ลุงป้าน้าอาแล้วไม่รู้จักภรรยาของคนที่เป็นญาติเป็นของครูบาอาจารย์นะจะปะปนกันเหมือนแพะเหมือนแกะเหมือนสุกรนี่แหละ ท่านบอกว่าเหมือนแม้แต่สุนัขเนี่ยนะ โอ้โหอันนี้นี่ น่า สังเวชขึ้นไปอีกนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ตรัส ธรรมสองประการนี้แหละที่เรียกว่าสุขธรรม ว่าเป็นเหตุรักษาโลกยังโลกให้เจริญอยู่พระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุที่สุขธรรม สองประการนี้ยังรักษาโลกอยู่ ยังจะชื่อ ว่ามารดานะป้าภรรยาของอาจารย์หรือภรรยาของครูเนี่ยปรากฏอยู่ ยังมีความเคารพยำเกรงว่าอ๋อคนนี้เป็น มารดานะเป็นน้านะเป็นป้านะภรรยาของอาจารย์ภรรยาของครูแล้วนะ เกิดความละอายท่านก็พูดถึงกาเมสุมิจฉาจารว่าเป็นสิ่งที่คนมีหิริโอตตัปปะงดเว้น แต่ก็หมายเอาทั้งหมดอะไรอย่างนะ เว้นแต่การฆ่าสัตว์ ยังชีวิตสัตว์ให้ตกล่วง ถ้ายังมีสุขธรรมสองประการนี้อยู่ก็จะละเว้นจากอาชญา เว้นจากการเบียดเบียนเว้นจากการเข่นฆ่าผู้อื่นทำร้ายเอาชีวิตของผู้อื่น มาเพราะเหตุประการต่างๆหิริชื่อว่าความละอายเพราะว่า ละอายต่อบาปเหมือนชายหนุ่มหญิงสาวทั้งหลาย ละอาย ต่อสิ่งที่สกปรกแปดเปื้อนบนใบหน้า เวลาส่องกระจกแล้วเห็นอะไรมันแปดเปื้อนบนใบหน้าทำไงโยม รีบล้างออกไหม ถ้าเกิดว่ามีของสกปรกเช่นคูดมูดอะไรก็ตามกระเด็นมาโดนใบหน้า
รีบล้างมือ
นั่นแหละชายหนุ่มหญิงสาวเห็นแล้วก็รีบเช็ดรีบล้างโอ้มันสกปรกนะมันทำหน้าของเราให้เศร้าหมองนะ สวยงามขนาดไหนก็ตามแต่มันเปื้อนไปด้วยพวกนี้เป็นไง เนี่ยรังเกียจ หิริก็เหมือนกัน โอตตัปปะก็คือความเกรงกลัว นะความเกรงกลัวต่อบาปทั้งหลาย เหมือนกับ อะไร เหมือนกับคนเห็นไฟ แล้วไม่อยากจะไปจับ นะไม่อยากจะไปจับ เห็นไฟมันร้อนมันลุกอยู่อยากจะจับไหม เหมือนคนเดินไปแล้วไปเห็นบ่อที่มันเต็มไปด้วยถ่านอยากจะลงไปไหม เหมือนกันโอตตัปปะก็เหมือนกันเกิดความเกรงกลัวต่อบาปทั้งหลายก็คือในอบายเห็นทุกข์ในอบายเห็นผลของบาปทั้งหลาย มันเผ็ดร้อนอย่างนั้น คนไม่มีหิริไม่มีโอตตัปปะไม่มีความละอายในท่านอุปมาเหมือนสุกรไม่รังเกียจคูถ เห็นหมูมันรังเกียจคูถไหม มันเห็นคูถแล้วมันเป็นไง โอ้โหมันไม่สนใจว่ากลิ่นมันนะ มันเข้าไปกิ้งเกือก นอนกิ้งเกือกกับคูถทั้งกินทั้งดื่มทั้งนอนทั้งเปียก มันไปหาใครมันก็คิดว่า ตัวมันเป็นไง มันไม่คิดว่าตัวมันน่ารังเกียจนะ มันดีไม่ดีภาคภูมิในความไม่ละอายของมันเอง แต่คนอื่นเป็นไงโยม โอ้โหคนดีทั้งหลายสัตว์เราอื่นเนี่ยพญาราชสีห์ยังไม่อยากกินมันเลย ไม่ใช่กลัวมันนะ รังเกียจมันนะ มีครั้งหนึ่ง พญาราชสีห์หากินเหยื่อใช่ไหมสุกรมันนอนขวางทางอยู่เพื่อนคูถใช่ไหม ลุกขึ้นมา <laughs> ก็จะหนีนั่นแหละนะ ลุกขึ้นมาเห็นราชสีห์มาเดิน นะก็คิดจะหนีนั่นแหละตอนแรก ราชสีห์เห็นโอ้กินไม่ลงหรอก นะจะไปกินยังไงมันเปื้อนไปด้วยคูถเลย มองดู ก็เลยจะเดินหน้าหนีนะสุกรโอ้โหราชสีห์มันกลัวเรานี่วะ มันกลัวเราเนี่ยเจ้าก็สี่ขาเราก็สี่ขาทำไมหนีเราเพื่อน มาประจันหน้ากันดีใช่ไหม มาเจอต่อหน้าแล้วทำไมหันหน้าหนีเนี่ยทำไมไม่มาต่อสู้กันนะ ท่านกลัวข้าหรือ ข่มขู่ราชสีห์ราชสีห์ก็สะอิดสะเอียนละอาใจมาก ถามว่ากลัวหมูไหม
ไม่กลัว
ไม่ได้กลัวหรอกโยมแต่ว่ารังเกียจ รังเกียจด้วยความสกปรกของมันมันรังเกียจ ไม่มีใครอยากจะแปดเปื้อนถ้าจะสู้นะให้เจ้าชนะไปเลย ไม่ขอสู้ ถ้าจะสู้กับเจ้าเนี่ยไม่เอา นะจะให้ชนะไปเลยนะ ยอมแพ้ดีกว่านะรังเกียจคูถไงราชสีห์โอ้ยทีนี้หยิ่งผยองใช่ไหม ราชสีห์ก็เลยคำรามให้ทีเดียวเป็นไงโยม โอ้โหวิ่งหาหลุมคูถอย่างใหญ่เลยทีนี้ รู้เลยกำลังราชสีห์มากขนาดนั้นไอ้ที่เขาไม่ต่อสู้ไม่ใช่ว่าเขากลัวหรอกเขารังเกียจ ไปต่อสู้มันก็ยิ่งสกปรกด้วยใช่ไหม ยิ่งคนไม่มีหิริโอตตัปปะถ้าเราไปต่อสู้ด้วยวาจาด้วยความไม่มีหิริโอตตัปปะเป็นไงเปื้อนด้วยไหม เปื้อนด้วยอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะเปื้อนไปด้วยกันสกปรกไปด้วยกันเนี่ย ความไม่มีความละอายเหมือนสุกรไม่รังเกียจคน ความไม่มีโอตตัปปะเหมือนตั๊กแตนไม่กลัวไฟ อ้าวเป็นอย่างนั้นนะ ตั๊กแตนไม่กลัวไฟเคยเห็นเวลาเราจุดไฟเห็นไหม แมงเม่าก็ดีตั๊กแตนก็ดีมันเจอไฟมันเป็นไง มันบินกระโดดเข้ากองไฟสุดท้ายชีวิตมันเป็นยังไง ตาย นั่นแหละเป็นอย่างนั้นคนไม่มีโอตตัปปะเหมือนตั๊กแตนไม่กลัวไฟ ส่วนคนมีหิริก็เหมือนกับชายหนุ่มหญิงสาวรังเกียจครุฑ คนมีโอตตัปปะก็เหมือนกับบุคคลผู้เห็นไฟเห็นหลุมฐานเพลิงอยู่ก็ กลัวก็เกิดขึ้นเห็นโทษของการที่จะไปจับไปต้องไฟที่มันร้อนก็เว้นห่าง หิริอาศัยปารภตนเป็นใหญ่โอตตัปปะปารภคนอื่นเป็นใหญ่เคารพตนก็มีแล้ว โอตตัปปะเคารพต่อคนอื่นกลัวการติเตียนจากผู้อื่นกลัวการเบียดเบียนจากผู้อื่นก็ ยังโอตตัปปะให้เกิดขึ้นได้เห็นไหม ทั้งหิริทั้งโอตตัปปะนี้ หิริมีการละเว้นจากบาปเป็นลักษณะโอตตัปปะมีความสะดุ้งกลัว ทั้งสองอย่างนี้ก็ มีอาการก็คือ ห่างไกลจากบาปความเป็นผู้สะอาดใจปรากฏนะ นี่เป็นงั้น ถ้ามีในใจของผู้ใดแล้วผู้นั้นชื่อว่าได้ซักฟอก ใจตัวเองแล้วนะวันนี้ใจเราสะอาดนะ หิริเราเกิดใจเราสะอาดแล้วโอตตัปปะเกิดขึ้นในใจใจเราสะอาดแล้วเราได้ซักฟอกจิตใจของเราแล้ว เพราะเรามีธรรมขาวเรียกว่าธรรมสะอาดอยู่ในใจ กุศลอันใด ที่ยิ่งขึ้นไปกว่านี้ ที่เราควรจะอบรมก็ จะสามารถทำให้เกิดขึ้นได้แล้ว ถ้าไม่มีหิริโอตตัปปะนะ โอ้โหอย่าไปพูดเลย สมถะวิปัสสนานะ มรรคผลนิพพานเนี่ย มันห่างไกลยิ่งกว่าราวกับฟ้ากับดิน มันห่างไกลกันมาก มันไม่มีแล้ว เนี่ยขอบมหาสมุทรฝั่งนี้กับฝั่งโน้นยอมว่าไกลกันไหม ไกล คนไม่มีหิริโอตตัปปะกับพระนิพพานเนี่ยห่างไกลยิ่งกว่าขอบมหาสมุทรฝั่งนี้กับฝั่งโน้นอีก เพราะว่าขี่เรือไปมัน อะไร หลายเดือนหลายปีมันก็พอถึงใช่ไหมแต่อันนี้ก็ไม่รู้ชาติไหนแหละถ้าไม่มีห่างไกลกันยิ่งกว่านั้นอีกท่านบอกอย่างนั้นนะ ธรรมของสัตบุรุษกับอสัตบุรุษก็ห่างไกลกันยิ่งกว่านั้นเหมือนกัน คนไม่มีหิริโอตตัปปะก็ชื่อว่ามีธรรมของอสัตบุรุษแล้ว คนที่มีหิริโอตตัปปะเท่านั้นจึงจะสามารถดำเนินไปสู่ทาง แห่งพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านไปถึง คนปราศจากหิริไปไม่ถึงหรอกนะ คนมีหิริเท่านั้นจึงสามารถสำรวมสังวรในศีลสังวร สำรวมสังวรในจิตในอธิจิตตสิกขา สามารถอบรมอธิจิตตสิกขาให้เกิดขึ้นได้ สามารถอบรมอธิปัญญาให้เกิดขึ้นได้ เหมือนผ้าที่สะอาดสะอ้านควรแก่น้ำย้อมเหมือนกันนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเนื้อความนี้แล้วในพระสูตรนั้นพระองค์ทรงตรัสประพันธ์เป็นคาถาว่า ถ้าสัตว์เหล่าใดไม่มีหิริและโอตตัปปะในกาลทุกเมื่อไซ สัตว์เหล่านั้นมีสุขธรรมเป็นมูลไปปราศแล้ว เป็นผู้จะถึงความเกิดและความตายอยู่ เนืองนิดนะ ไม่ต้องห่วงหรอกความเกิดความตายอยู่คู่กับคนนั้นไปอยู่ตลอดเลย ความเสื่อมแห่งกุศลธรรมทั้งหลายก็เป็นอันเขา สมาทานแล้วถึงแล้ว มีเหตุให้ถึงแล้ว ความเป็นผู้ พลาดจากประโยชน์ในพระพุทธศาสนาก็เป็นอันเขาดำเนินไปแล้ว ทางนี้ หิริโอตตัปปะที่ตั้งไว้ชอบแล้วในกาลทุกเมื่อมีอยู่แก่สัตว์ใด สัตว์เหล่าใดเข้าไปตั้งซึ่งหิริและโอตตัปปะไว้ ในใจ อยู่ สัตว์เหล่านั้นมีพรหมจรรย์อันงอกงามนี่ ประพฤติพรหมจรรย์ของเขาพรหมจรรย์ของเขาจะรุ่งเรืองนะงอกงามไพบูลย์นะ เขาจะเป็นผู้สงบ เขาจะสงบบาปที่ละเอียดทั้งหลายได้ มีภพใหม่สิ้นไปจะถึงความสิ้นภพ เนื้อความแม้นนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสไว้ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ เพราะหิริโอตตัปปะจึงชื่อว่าเป็นสุขธรรม นะ ความละอายทั้งหลายอันเกิดขึ้นเมื่อ เห็นอกุศลธรรมอันลามกท่านเรียกว่าหิริละอายต่ออกุศลธรรม โอตตัปปะความกลัว เพราะกลัวแต่สิ่งที่น่ากลัว กลัวต่อความเกิดขึ้นแห่งอกุศลอันลามกทั้งหลายก็เรียกว่าโอตตัปปะ นี่ มือไม่ต่างกันนะ คนในหิริและโอตตัปปะทั้งสองนั้นหิริเกิดขึ้นในภายในโอตตัปปะเกิดขึ้นเพราะอาศัยเหตุภายนอก หิริอาศัยตนเป็นใหญ่โอตตัปปะอาศัยโลกชาวโลกเป็นใหญ่ หิริตั้งอยู่ในความละอายเป็นสภาพโอตตัปปะตั้งอยู่ในความกลัวเป็นสภาพ หิรินั้นมีลักษณะยำเกรงโอตตัปปะมีลักษณะเห็นภัยอันเป็นโทษที่น่ากลัว ในหิริและโอตตัปปะนั้นหิริเกิดขึ้นภายในย่อมเกิดด้วยเหตุสี่ประการ อาศัยชาติอาศัยวัยอาศัยความเป็นผู้กล้าอาศัยการคงแก่เรียน ปรารภการเกิดของตนก็ได้ ว่าเรามีชาติเป็นมนุษย์มีชาติเป็นกษัตริย์เป็นพราหมณ์เป็นคหบดีเป็นผู้มีวัยอันเหมาะ อันที่ เขาทั้งหลายเคารพยำเกรงกันแล้ว เป็นผู้กล้าหาญ ไม่ใช่เป็นผู้ขี้ขลาดนะ เป็นผู้กล้า เป็นผู้แก้วกล้าเป็นผู้มีการศึกษานะไม่ใช่ไม่มีการศึกษาเกิดหิริได้แล้ว หิริก็อาศัยชาติอย่างนี้แหละ นะ ก็เลยไม่ทำบาปนะ รังเกียจ หลายประการนะ โอตปะ เกิดขึ้น อาศัยอะไรทีนี้โอตปะนะ โอตปะเกิดขึ้นก็อาศัย ความกลัว โอตปะเนี่ยถือตนเป็นใหญ่ อ๋อ ท่านแสดงไว้ไหมเนี่ย โอตปะเกิดขึ้น อาศัยภายนอกพิจารณาว่าถ้าจะทำกรรมชั่วนั้นจะได้รับความติเตียนในบริษัทสี่นะ นึกถึง เหตุภายนอกก็คือบริษัทสี่นั่น ถ้าหิริอาศัยเหตุภายในสี่ โอตปะอาศัยเหตุการณ์ติเตียนจากบริษัทสี่ คิดว่าวิญโญชนทั้งหลายจะติเตียนท่านเหมือนชาวเมืองรังเกียจของสกปรก ท่านถูกผู้มีศีลหลีกเลี่ยงเสียแล้วจะเป็นภิกษุได้อย่างไรเล่า ถ้าเป็นพระภิกษุก็นึกถึงความเป็นสมณะของตน ก็ไม่ทำความชั่วโดยอาศัย ความเกรงกลัวคือโอตตัปปะอันเกิดขึ้นโดยอาศัยเหตุภายนอกนั่นแหละ นี่ต่างกันอย่างนี้นะ หิริชื่อว่ามีตนเป็นใหญ่เพราะว่า กุลบุตรในโลกนี้กระทำตนให้เป็นใหญ่เป็นหัวหน้าแล้วไม่ทำกรรมชั่วเห็นว่าผู้บวชด้วยศรัทธาคงแก่เรียน กล่าวสอนธุดงค์เช่นท่านเนี่ย สอนคนอื่นมามากมายไม่ควรทำกรรมชั่วนะหิริก็ถือตนเป็นใหญ่อย่างนี้แหละนะ สามารถที่จะละบาปอกุศลระลึกถึงคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าบ้าง ว่าบุคคลผู้นึกทำตนให้เป็นใหญ่แล้วละอกุศลเจริญกุศลละสิ่งที่มีโทษเจริญสิ่งที่ไม่มีโทษรักษาตนให้บริสุทธิ์อย่างนี้ จึงชื่อว่าเป็นบุคคลผู้มีหิรินะ ควรที่จะยึดถือเอาประโยชน์ทั้งหลายได้ โอตตัปปะก็ถือโลกเป็นใหญ่เห็นโลก สันนิวาสนี่แหละ นึกว่าโลกเป็นใหญ่เจริญแล้วเขาไม่ทำกรรมชั่วกันหรอกที่ไหนทำกรรมชั่วโลกก็จะไม่เจริญความเป็นอยู่ในที่นั้นไม่เจริญหรอก โลกสันนิวาสนี้จัดว่าเป็นใหญ่แก่เขาเหมือนกันนะ เพราะมีความเคารพไง คิดถึงสมณพราหมณ์ผู้ที่มีการศึกษาดีผู้ที่มีฤทธิ์มีทิพจักษุ คนอื่นไม่รู้แต่ท่านผู้นั้นก็รู้นะแม้แต่เทวดาก็รู้จิตของผู้อื่นแม้อยู่ไกลได้ เขาไม่ปรากฏในที่ใกล้ย่อมรู้จิตด้วยจิตได้เหมือนกันเราทำบาปกรรมอะไรแม้ท่านเหล่านั้นก็รู้ ปกปิดไม่มิดหรอกนะ นี่ คงจะกล่าวเท่านี้ก่อนเนาะ กล่าวเท่านี้แหละพอสมควรแก่เวลาก่อนนะ แต่เนื้อหาเนี่ยก็ อธิบายได้ มากมายในพระธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยลึกซึ้ง นะเหมาะแก่ผู้ มีปัญญาทั้งหลายเข้ามาสดับรับฟังถือเอาประโยชน์ได้ ฟังแล้วก็ลึกซึ้งอาตมาเห็นโอ้ธรรมพระองค์เนี่ยลึกซึ้งมากนะ เล่าเรียนไปยิ่งเห็นความลึกซึ้งบ่มปัญญาของเราได้อย่างดี ฟังแล้วก็น้อมไปไว้ในใจเรานั่นแหละธรรมทุกหมวดล้วนแล้วแต่เป็นอริยทรัพย์ สุตตะก็เป็นทรัพย์อย่างหนึ่งหิริโอตตัปปะก็เป็นอริยทรัพย์ภายในของพวกเราท่านทั้งหลายนี่แหละ พวกเราจะชื่อว่าเป็นผู้ไม่ขัดสนในโลก ในธรรมของพระอริยเจ้าเนาะ ก็ขอความ เจริญในธรรมจงมีแก่สาธุชนทุกคนทุกท่าน ตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรติสาคลัง